อันนี้คือหัวเซ็นเซอร์นะครับ เป็นการจับค่าของ ดี โอ นะครับ เป็นการจับปริมาณออกซิเจนในระบบบำบัดน้ำเสียแบบออนไลน์เลยนะครับ อันนี้จะเป็นหัว probe นะครับ ตัวเนี้ยเราจะหย่อนลงไปในบ่อที่มีเครื่องเติมอากาศอยู่นะครับ เพื่อที่จะวัดว่าตอนนี้ระบบบำบัดน้ำเสียมีปริมาณออกซิเจนอยู่ที่เท่าไหร่สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราควบคุมปริมาณออกซิเจนได้แบบออนไลน์หรือแบบเรียลไทม์เนี่ย มันจะช่วยให้ระบบของเราดีขึ้นปะผมพามาดูว่าเราสวมที่บ่อไหนนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อที่ตกตะกอนมาแล้วนะครับ แต่บ่อที่ควรจะเติมจริงๆเราควรเนี่ยครับเป็นบ่อเติมอากาศนะครับ ตัวนี้มันจะมีอากาศอยู่ข้างในนะครับ อ่าตัวนี้ อ่านี่แหละครับ อันนี้ นี่เลย ตอนนี้ระบบของเรามันมีฟองอยู่ เพราะว่าระบบยังเดินไม่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่เรากำลังเซตอยู่ อันนี้เราจุ่มตัวนี้ลงไป เราสามารถวัดได้ว่า ปริมาณค่าออกซิเจนที่อยู่ในระบบเนี่ยมีเท่าไหร่ แล้วก็สามารถปรับ timer ของตัวทำงานของเครื่องเติมอากาศได้ อันนี้คือข้อดีของระบบบำบัดน้ำเสีย แล้วก็เป็นข้อดีของการมีเซ็นเซอร์ออนไลน์ครับผม